ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า ดวงรายสัปดาห์นะครับในสัปดาห์หน้านี้นั้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับต้องบอกว่าดาวนะครับดาวเจ้าตัวของท่านคือดาวอังคารก็โคจรอยู่ในภพที่เรียกว่าตีโกนถึงลัคนาราศีของท่านอยู่แล้ว ส่วนดาวที่มีการขยับย้ายจริงๆนั้นนั่นก็คือดาวอาทิตย์ซึ่งจะมาอยู่ในภพวินาศนะครับกับลัคนาของท่านและดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองจะย้ายมาอยู่ในภพลาภะ มาอยู่กับดาวพุธคู่มิตรแต่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นนิจแต่ก็ไปเล็งกับดาวอังคาร <laughs> อธิบายความให้ฟังกันก่อนว่า ในเรื่องของการงานนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น งานหรือความรับผิดชอบนั้นยังนะครับต้องบอกว่าคุณจะต้องใช้ความสามารถใช้ความอดทนอยู่ไม่น้อยทีเดียว นะครับจะเป็นสัปดาห์ที่งานจะมีการติดต่อ กลับไปกลับมานะครับเหมือนกับติดต่อครั้งแรกแล้วมันไม่ซักเซสมันยังไม่ครบถ้วน นะครับเออนั่นแหละนะครับมันก็เลยจะต้องมีการติดต่อซ้ำสองครั้งสามครั้ง ฉะนั้น ในสัปดาห์หน้านี้ชาวพิจิกคงจะต้องเหนื่อยกับการติดต่องานที่ต้องซ้ำไปซ้ำมาสองครั้งสามครั้งถึงจะสำเร็จ หรือขั้นตอนต่างๆบางทีมันอาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างก็ขอให้ใช้น้ำอดน้ำทนสักนิดหนึ่งนะครับ แต่นะครับดาวอาทิตย์ที่โคจรมาอยู่ในเรือนวินาศนั้นดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานโคจรอยู่เรือนวินาศได้ตำแหน่งเป็นนิจ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับมีโอกาสที่จะต้องเอ่อได้ไปทำรับผิดชอบงานในส่วนอื่นๆนะครับแต่เป็นการทำแบบไม่ค่อยเปิดเผยนัก นะครับเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการงานโคจรอยู่ตรงนี้อย่าไปเปิดเผยมากเพราะว่ามีดาวราหูกับดาวอังคารทำมุมปลายหอกมาถึง ฉะนั้นถ้าใครเป็นชาวลัคนาราศีพิจิกแล้วต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับงานที่สองหรืองานที่สามก็ขอย้ำว่าอย่าไปเปิดเผยมาก นะครับ มันจะถือทำให้คุณนั้นไม่ค่อยแฮปปี้นักหรือมันจะมีคนมาพูดทำให้คุณเองนั้นขาดความมั่นใจฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตามถ้าคุณคิดว่ามันดีอยู่แล้วก็ทำไปไม่ต้องไปพัฒนาบอกใครเข้ามานักหรอกนะครับทำในส่วนของคุณไปให้ดีเท่านั้นเองก็น่าจะพอแล้วส่วนดาวพุธนั้นยังคงโคจรอยู่ในเรือนลาภ นะครับลาภเอ่อลาภพอสำเภานะครับไม่ใช่ลาภก้อยนะ <laughs> นะครับนั่นก็หมายความว่าคุณยังมีลาภผลการเงินที่ดีเข้ามาตลอดแล้วก็ที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งคือดาวเจ้าเรือนการเงินก็ยังโคจรอยู่ในภพที่เป็นเกษตราธิบดี ฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้นั้นเป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีในเรื่องของการการเงินก็ว่าได้มีเงินมีทองเข้ามาให้ใช้กันตลอดสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก
ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ
ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้นะครับแบ่งออกเป็น สองสาม ส่วนย่อยๆเพราะว่าดาวศุกร์ที่โคจรแบบนี้นั้นส่วนที่ดีคือโคจรมาอยู่ในเรือนของดาวคู่มิตรและโคจรสัมพันธ์กับดาวคู่เอ่อโทษนะครับโคจรมาสัมพันธ์กับดาวคู่ธาตุนะครับอยู่ในเรือนของดาวคู่ธาตุซึ่งศุกร์กับพุธนั้นเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแต่ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าเป็นนิดคือมันอ่อนกำลังอยู่บ้างแต่ก็โคจรไปอยู่ในภพลาภะของชาวพิจิก โหราศาสตร์แม่งยากตรงนี้ครับนะครับบางมีได้บางอย่างเสียบางอย่างแต่ผมถอดรหัสถอดความโดยรวมตรงนี้แล้วก็อธิบายให้ฟังว่าชาวพิจิกใครที่มีแฟนอยู่แล้วความรักยังดำเนินไปได้อย่างดีคู่จะนำลาภผลการเงินที่ดีมาให้แต่ดาวความรักโคจรเป็นนิดให้ระวังความจิตตกของตัวเองความคิดมากความช่างคิดที่จะทำให้ตัวเองนั้นเป็นทุกข์นะครับนี่คือสิ่งที่ชาว พิจิกต้องระมัดระวังแต่สัมพันธภาพความรักนั้นยังไปได้ดีและย้ำว่าคู่จะนำลาภผลโชคลาภที่ดีมาให้เพราะดาวเจ้าเรือนคู่ครองนั้นได้โคจรไปอยู่ในภพลาภะนั่นเอง แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังต้องติงชาวพิจิกไว้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นพิจิกที่มีคู่อยู่แล้วหรือว่าคุณยังโสดหรือกำลังคุยกับใครอยู่ ให้ระวังนะครับแฟนเก่าคนรักเก่านะครับใครก็ตามนะครับที่เป็นแฟนเก่าและคนรักเก่ากับชาวพิจิก พิจิกต้องระวังนะครับมันจะนำเรื่องยุ่งยากหรือว่าเรื่องเดือดร้อนมาให้ นะครับต้องบอกว่าดาวแบบนี้ต้องพึงระวังอยู่ทีเดียวเหตุผลเพราะว่า ไอ้ดาวศุกร์ที่เดินตำแหน่งเป็นนิจตรงนี้เนี่ยมันไปอยู่กับดาวพุธเนี่ยมันดีในแง่ของเอ่อคนที่มีคู่ อยู่แล้วแล้วก็สัมพันธภาพระหว่างคุณกับคู่ครองนั้นดำเนินไปได้ด้วยดี แต่ไอ้ดาวอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันส่งผลในลักษณะที่คุณต้องระวังอีกความหมายหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือระวังคนรักเก่านำเรื่องยุ่งมาให้ เท่านั้นเองนี่คือสิ่งที่นะครับชาวพิจิกจะต้องพึงระวังสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องจิตตกเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่ได้ซีเรียสเสียหายอะไร นะครับวันจันทร์วันอังคารวันพุธเป็นวันที่ดีการงานแม้จะเหนื่อยแต่ก็มีความสำเร็จสูงแล้วก็อีกวันหนึ่งคือวันศุกร์ ดีมากๆนะครับส่วนวันที่ทำให้จุกจิกและเครียดนิดนึงก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ถ้าเป็นไปได้สองวันนี้ชาวพิจิกถ้าเดินทางเปลี่ยนสถานที่น่าจะเป็นการแก้เคล็ดได้อย่างดีก็ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ
เมื่อมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจหรือชีวิตเจอกับปัญหาต้องการคำแนะนำชี้แนะแก้ไข ติดต่อกลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง hora เก้าสิบเก้า ไลน์ ไอ ดี โหราเก้าเก้า เพื่อขอคำปรึกษาติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันได้เลยนะครับ สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล